แปะมือนะครับ วันนี้ผมได้เลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทานข้าวกองแล้วก็ ขอตัวไปพักครับ
มาฮะ ทำไมต้องเป็นกูทุกที่
ตามคอนเซ็ปต์ ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผม
เจอกัน เพราะฉะนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่าผมภาคภูมิใจใดๆทั้งสิ้น ในขณะที่พี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานยังเหนื่อย ในผลงานที่เราตั้งใจทำร่วมกัน จริงๆแอบ แอบอยากเหนื่อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำเพราะว่า เป็นไปได้อยากให้หลายๆคนได้พักผ่อน ช่วงเวลาที่เขาเหนื่อยกันเนี่ย บางทีมันสร้างความเครียด แต่ว่าผมผมว่าตัวผมเองอะรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ดี เพราะงั้นก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะคุยกับทีมว่าลองพิจารณาเอาผมอยู่ยันห้าทุ่มเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดวางแผนกันมาดีแล้ว จริงๆก็ก็แอบเกรงใจซ้ำสอง ถ้างั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมหลายๆคนแล้วกันครับ